แต่อยากอยู่เฮ้ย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 
นั่นไง
ไอ้พวกนี้เตะสโมสรไหนวะ ช่วยบอกกูหน่อย ไอ้ฝั่งที่ดีเนี่ยกูจำได้หมดเลยไอ้สักหัวแล้วไอ้เตี้ยเมื่อกี้เนี่ยเตะไอ้สีขาวนี่มึงเตะสโมสรไหนบ้างวะ กูอยากรู้มากเลย ปีหน้าฟุตบอลโลกเขาก็เชียร์เยอรมันอยู่ดี บักฮานี่กูเห็นมึงผลักอกเขามึงก็เฮ็ดได้เลย
อะไรอะไรอะไร อะไร
บักฮา
อะไร
ขี้โกงไอ้ดีนี่โกงดิ มันผลักอกไอ้นั่นอ่ะแล้วมันก็เกี่ยวขาตัวเองล้มเองอ่ะไม่ไอ้นั่นไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ จัดการมัน ติดเฮ้ยติดเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมว่างทำไมว่าง
โดนอีกแล้ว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 
เดี๋ยว โอ้ยบักลิงเอ้ยยิงไหนเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันนิดเดียวเบอร์8นี่คือตาโปเบอร์8ตาโปเบอร์7อ่ะจะวายสไต
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
สวายสไตเกอร์ ฉันจำได้เพราะว่ามีทั้งผักอีเลิศ
ใครนะ
ผักอีเลิศ
คือใคร
บุญเลิศไง
ใครคือบุลเลอร์
ก็ไอ้บุญเลิศอ่ะ
โทมัสมูลเลอร์นะ
แต่มันคือผักอีเลิศบ้านฉันนี่แหละฝรั่งอะไรจะมาตั้งบุญเลิศไม่มีหรอกมันต้องได้พ่อมันต้องได้แม่เป็นคนไทยแน่ฮึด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  ฮึด เฮ้ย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  เฮ้ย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  ยิง
ยังยัง
โอ้โห
ยังใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ต้องเลยที่มึงพักอกเขาลมมึงยังเขายังไม่ว่าหยังบักฮานี่เฮ้ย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 
ล้ำหน้า
แม่มึงเอ้ยบักกระอุตสาเอาขายาวๆข้างไปล้ำอะไรวะก็ขามันยาวอ่ะ
เห็นเปล่ามันล้ำสุดท้ายมาแล้ว
ขามันยาวมันวิ่งเร็วกว่าไอ้นั่นมันขาสั้นอ่ะมันวิ่งช้า
ไม่เกี่ยว
หลอกไปหลอกมาก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วนั่นไง
สมน้ำหนาเตี้ยอะไรเอ้ยเข้าไปดิโอ้
ยังไม่หมดยังไม่หมด
บอกห้านี่ฝากพวกไปมันเตะหลังเขาห่างเหรอห่างเหรอ
เฮ้ย
ห่างเหรอห่างเหรอห่างเหรอ
เที่ยอะไรวะ
ตึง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 
เที่ยอะไรวะ
เอ้ยเบาๆครับเดี๋ยวตะข่ายขาด เสียใจด้วยนะ คือกูมากมือประตู เรา เห็นแล้วเห็นข้อเขา เนี่ยเธอดูดิแต่ว่ามันขาวไปมือประตูหรอเอาขากูทัดสิน กูละถ่ายมึงเป่าอยู่จะเป็นบ้าบอลมวะ
เอา ไอ้เป็นบ้าอะไรวะ
เฮ้ย โอ้โห ไม่ไปเยาะๆทำไมวะมึงใช่เรื่องเยาะๆปะวะ ไอ้ห่า
อะไรคือเยอะๆอะไรคือเยอะ
ก็มันไอ้นั่นส่งมาแทนที่มันจะเตะเลยมัน อย่างเงี้ยมันน่าจะโอ้โหน่าจะยิงแล้วมัน อยู่นั่นแหละ
ๆเขาไม่ถนัดซ้ายเขายิงไม่ได้
ถนัดอะไรมันก็เตะไปเถอะ